เป็นแสนนานแล้วครับสมัยก่อนมีลงทุกเล่ม
ไม่มีราคากลางหรอกครับเพราะพระสาบสูญจากวงการไปแล้วเวลาคุณหยิบมาส่องปุ๊บคุณนึกถึงอะไรพ่อเนียมวัดน้อย
อืม
หยิบมาส่องปุ๊บนึกถึงพ่อแก้วเก่ากว่าภูสุขครับ นี่ เริ่มจากพระที่พี่ดีดีที่สุดในโลก หมดแล้วหมดเลยชุดนี้หมดแล้วหมดเลย
พระดีพิธีใหญ่ที่สุดในโลกชุดเมาเด็ดๆได้ครับพิธีลาธร อ่า ยี่ห้าศตวรรษเนื้อดิน ของแท้ครับอาจารย์
อืม
ของแท้ครับอาจารย์พี่บอก
ชาติไทย
อ่า
ยืนยงคงความเป็นเอกราชอยู่ได้จนตราบเท่าทุกวันนี้ก็ด้วยความกล้าหาญของบรรพบุรุษผู้พร้อมที่จะสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลีจากอาวุธก็ต่อต้านศัตรูผู้รุกรานอย่างห้าวหาญองอาจ
กำลังข้างชาติเลย
ในการรบทัพจับศึก
ช่วงข้างชาติเลย
ชายชาติทหารย่อมนิยมมีเครื่องรางของขลังไว้ประจำตน
ชมไหม
อย่างน้อยก็เพื่อเป็นกำลังใจเป็นสวัสดิมงคลแก่ตนเอง
โอ้โห
สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็มักมีพระเครื่องประจำไว้เป็นมิ่งขวัญแก่ตนทุกครั้งที่จับดาบและศาสตราวุธเข้าป้องกันชาติบ้านเมือง
แท้ตาเปล่าครับอาจารย์แบบนี้ซีดีจริง
พระเครื่องจะมีความศักดิ์สิทธิ์เพียงไรนั้นเชื่อกันว่าย่อมแล้วแต่ว่าพระเครื่องนั้นได้สร้างขึ้นอย่างถูกต้องตามตำรับขนบประเพณีโบราณ
ผมจะบอกให้ยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ย
ทั่ว และได้ใช้ไปในทางดีมีประโยชน์เพียงใด
สมัยก่อนมีโฆษณาแบบนี้แล้วนะ
และบรรดาพระเครื่องซึ่งประชาชนเชื่อถือศรัทธากันว่าศักดิ์สิทธิ์นักนั้นก็มีพระเครื่องซึ่งสร้างในสุภมงคลดิถีฉลอง
อืม
ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษรวมอยู่ด้วย การสร้างพระเครื่องตามแบบฉบับตำรับประเพณีโบราณต้องมีเกจิอาจารย์ประกอบพิธีปลุกเสกลงเลขยันต์เพื่อให้ขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์โดยครบถ้วน การสร้างพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษได้กระทำเป็นพิธีใหญ่ยังไม่เคยปรากฏมีมาแต่กาลก่อน
เป็นไงพิธีใหญ่ที่ไม่เคยมีมา
ในการ วัดสุทัศน์เทพวราราม
อืม
ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย นั้น
เสกตั้งแต่เก้าถึงสิบสอง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยืเดชทรงอัครศาสนูปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเททองและพิมพ์พระเครื่อง
อ ม
นี่ ในหลวงพิมพ์พระเองด้วยนะ
โอ้โห ชัดเจน
นี่คันโยกไง
เมื่อเสด็จเข้าสู่สถานที่พิธีหน้าพระอุโบสถแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเททองหล่อพระพุทธรูปทองคำแล้วทรงพิมพ์พระเครื่องฉลอง
อืม
ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเป็นปฐมฤกษ์ ระหว่างนั้นโหรลั่นคองไทยเจ้าพนักงานประโคมสังแตรและดุริยางค์ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะยี่สิบห้า
โอ้โห
รูปเจริญชัยมงคลคาถาพระมหาราชครูศรีวิสุทธิคุณหลั่งน้ำสัง
รวมสี่ไม้ ยี่สิบห้าศตวรรษด้วยนะครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดครับพี่มีพระแก้วด้วยโอ้มีหลายอย่างนะยี่สิบห้าเนี่ย <coughs> ว้าวโฆษณาสมัยก่อนดีดีโฆษณาสมัยก่อน
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วพระสงฆ์ยี่สิบห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป แล้วพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณซึ่งทางราชการได้คัดเลือกนิมนต์มาจากทั่วราชอาณาจักรร้อยแปดรูปเข้าในพิธีมณฑลนั่งปรกปลุกเสกสรรพสิ่งของบรรจุพุทธาคมต่อไปตลอดคืน
โอ้โห ของแท้
พระเครื่องซึ่งสร้างในโอกาสฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษมีอยู่สามแบบคือพระเนื้อชินอันประกอบด้วยโลหะพุทธาคมซึ่งพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรได้ลงเลขยันคาถา
อืมพอจงหน้าต่างนอก พระฤาษี นั่งได้
ฮะ
พระฤาษีพระจง
ส่งมาให้
ว่าเลยใช่
ผสมกับเศษชนวนหล่อพระใน
คุณเห็นไหมครับว่าเนี่ย คือพระเครื่องที่ไม่มีเซียนพระคนไหนบอกว่าไม่ดี
เออจริงพี่ฟังมาตั้งนาน
เป็นพระเครื่องที่ถ้าคุณถามเซียนพระทั้งประเทศว่าพระอะไรที่ดีที่สุด ยี่สิบห้าศตวรรษ ถ้าคนยึดติดกับพุทธคุณ แขวนยี่สิบห้า ยี่สิบห้าองค์เดียวเนี่ยคุณมั่นใจได้เลย ไปไหนกลางค่ำกลางคืนกลัวผีหลอก นะคุณมียี่สิบห้าศตวรรษคอคุณมั่นใจได้เลยพระคนน่ะชอบยึดติดกับแพงหรือถูก ยี่สิบห้าศตวรรษเขาสร้างเยอะ คุณเข้าใจไหมครับ พระที่มีจำนวนเยอะมากๆอ่ะ นะอยากจะขายแพงที่อื่นก็ยังมี ให้กันฟรี
อืม
มันก็ขายแพงไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ยึดติดกับราคาไม่ได้คิดจะซื้อไปขายคิดซื้อไว้คุ้มครองตัวหาสักองค์แขวนคอองค์ไหนที่ขึ้นคอแล้วมั่นใจอ่ะ ยี่สิบห้าศตวรรษ ผมบอกคุณเลยก็ขอบคุณนะท่านเรวัตนะปัจจุบันที่บอกเล่าประสบการณ์ขนาดท่านฝ่าฟันอันตรายโชคโชนขนาดนั้น
อืม
แต่ท่านใช้อะไรยี่สิบห้าศตวรรษ
อ่าใช่พี่
ตอนนี้ยี่สิบห้าศตวรรษก็แพงขึ้นมาเยอะ คนบอกยี่สิบห้าศตวรรษแพงแล้วพี่พี่โอ๊ตแบ่งไปแล้วบอกว่าแพงก็ดีแล้วเพราะนี่คือพระที่ดีผมไปซื้อพระบ้านใครนะถ้าผมเห็นเจ้าของบ้านในคอมียี่สิบห้าศตวรรษแขวนคอผมจะรู้สึกดีทันทีบอกว่าเขาฉลาดที่เลือกใช้พระแขวนคอ ใครที่ยังไม่มีพระแขวนคอหรืออยากจะมีพระสักองค์ที่ดีที่สุดจริงๆยี่สิบห้าศตวรรษ ผมไม่รู้เหลือกี่องค์นะ นี่องค์ละหนึ่งพันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป พันเดียวคุณไม่ตายโหงพันเดียวคุณไม่ต้องบาดเจ็บเนื้อเจ็บตัวนอนอยู่โรงพยาบาลเสียค่ารักษาพยาบาล พันเดียวไม่โดนผีหลอกพันเดียวคุ้มครองคุณได้จริงไม่จิตตก พันเดียวถ้าคุณไปอ่านพิธีกรรมพระองค์ละล้าน ยัง สู้ยี่ห้าศตวรรษไม่ได้เลย
จริง
ถ้าใครอยากจะหาพระองค์หนึ่งไว้แขวนคอจะมีสิบองค์ในคอก็ได้แต่ในคอต้องมียี่ห้าศตวรรษ
พี่ปฏิคมปิดหนึ่งองค์ครับ โอเคโอเค
แอดมินให้ใครหยิบกระเป๋าเล็กดำที่บ้านมาให้พี่หน่อย นี่
อ่าพี่จีนจุดซี่ปิดหนึ่งครับ
ติดต่อแอดมินผมเองนะครับแอดมินขอทานหน่อยลูก
พี่ยีนจับไอปิดหนึ่งโอเค
นะ อ่ะนี่ ต้องบอกว่า แฟนเพจผมยุคใหม่อาจจะไม่รู้ อันนี้คือพระ นะชุมนุมเทวดาหรืองบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด ปู่ยิ้มน่ะคือหนึ่งในสามพระเกจิที่สำคัญของแดนอยุธยา ที่เขาเรียกเขาแต่งกลให้เลยนะพระหมอหลวงพ่อปานเกจิอาจารย์หลวงพ่อจง เมตตาไหลหลงปู่ยิ้มเจ้าเจ็ด คุณรู้ไหมครับ พ่อเพื่อนผมน่ะไปวางเบ็ดลาว แล้วโดนงูเห่าที่มันอยู่ยอดหญ้าเนี่ยฉก แล้วมันฉกไม่เข้าอ่ะ งูเห่าฉกไม่เข้านี่เพราะอะไรอ่ะ มันอ้าปากไม่ออกเหรอหรือยังไง คุณรู้ไหมครับ มีพระหลวงปู่ยิ้มเนี่ยอยู่ในซองยาเส้นใส่ไว้ในกระเป๋า เสื้อลายสก๊อต สุดแล้ว ผมบอกเลยว่าคำกรของแดนอยุธยานะพระหมอหลวงพ่อปานเกจิอาจารย์หลวงพ่อจง เมตตาไหลหลงพระปู่ยิ้มเจ้าเจ็ด พระพ่อปานกับพระปู่ยิ้มดูเหมือนกันนะ เนื้อดูเหมือนกัน
ราคาครับ ผมเช่าพระหลวงปู่ยิ้มไว้เป็นหลวงปู่ไว้ดูเนื้อดิน
นี่ ดังนั้น ใครอยากจะได้พระที่มีอานุภาพสูงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด องค์ละสามพันห้า พ่อปานเป็นล้านนะพ่อจงเป็นล้านปู่ยิ้มสามพันห้า
เอาสามพันห้าครับมีสององค์ปิดสามพันห้าพี่ครูจุ้ย ดินดีอยุธยาเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับสวัสดีพี่ครูจุ้ยด้วยนะครับพี่สายันปิดสามพันห้าพี่ปฏิพัฒน์ปิดสามพันห้า
อนุภาพไม่ได้แตกต่างจากพ่อปานผมจะบอกให้
ของจริงไหม
แล้วเนื้อเดียวกัน
ผู้ชนะสิบทิศผู้ยิ้มเจ้าเจ็บไม่เจ็บไม่จน
เอาง่ายๆว่า ในตอนชีวิตผมเจอมรสุมอะ ผมยังแขวนปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดปางสะดุ้งกลับอะ
ของจริง
เนี่ยสะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดี
พี่มีปางสะดุ้งกลับไหม
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่มีครับเนื้อเหมือนพ่อปานพี่ปังอ่ะ
เนื้อเดียวกัน นี่ เหรียญปู่ทวดห้าเหลี่ยม
พอทวดพอทวด
ดีไหม นี่ บล็อกนิยม มีขีดตรงนี้เอาเหรียญหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมยอดนิยมของปู่ทวดสวยๆเป็นแสน นี่แบบนี้ไม่สวยแต่ให้มีแท้เถอะเพราะแท้นะหมดจากวงการไปแล้วเอาไปแขวนใช้กัน หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
นี่ เหรียญหลวงปู่ทวด
มาแล้วครับเปิดแรก เจ็ดพัน บาทเวลาเดินแล้วมาที่ เจ็ดพัน บาทแล้วเหรียญเรียนดีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
อยู่ที่
อ้าวนี่
เจ็ดพันบาทนะครับเปิดแรกเวลาเดินแล้ว
แล้วนาทีเดียวด้วยนะ เอานาทีเดียวพอ นี่
นาทีเดียว
สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมโอ้โห
มา
หมดจากวงการไปแล้วเพราะห้าเหลี่ยมรุ่นนี้สร้างน้อย นี่
มาที่หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหหมื่น สบายกระเป๋าเลยให้คุณมีแท้แขวนคอเนี่ย ยังไงก็มีคุณค่า นะครับสำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยม
มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ
เวลามีคุณมีเหรียญยอดนิยมแขวนในคอขอให้แท้ราคาตามสภาพนะครับ นะอยู่ดีแล้ว
อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับราคาสุดท้าย มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเบาหวิว
โอ้โห นี่เหรียญปู่ทวดบล็อกนิยมห้าเหลี่ยม
มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยที่พี่ปฏิพัฒน์ครับราคาสุดท้าย
หมื่นกว่าบาท
มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ <coughs> ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ปฏิพัฒน์นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยพี่จิรศักดิ์มาไม่ทันนะครับดูง่าย
โอ้นี่
ราคาสุดท้ายนะครับปิดไปที่พี่ปฏิพัฒน์นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
หมื่นกว่าบาทถูกกว่าพระใหม่ๆแล้วไม่มีในวงการให้เห็นแล้ว
ถือบัววัดสุทัศน์
อันนี้กิ่งเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ นี่ อันนี้เป็นพระกิ่งเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ นะครับ ซึ่ง เป็นรุ่นที่เอาฉนวนของกิ่งหน้าอินเดีย ของสังฆราชแพรก้านช่อมาหลอมเป็นมวลสาร สร้างสามร้อยองค์เศษ นะสร้างสามร้อยองค์เศษ ผมได้มาจาก คนที่ทำบุญ ไว้ ประมาณสักสามปีแล้ว จนณปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่กับผมเนี่ย นอกจากองค์ที่ผมเลี่ยมทองเก็บไว้นะ เหลือประมาณสักสามสี่องค์ นะครับ พระกิ่งอะไรก็ไม่เท่ากิ่งวัดสุทัศน์หรอกครับ กิ่งวัดสุทัศน์ที่ยงยกให้วัดสุด นะก็คือกิ่งสังฆราชแพร ใช้แทนกิ่งสังฆราชแพรได้ก็หลักแสนหลักหลายหลายแสนหลายรุ่นก็เจ้าคุณศรีสน นี่ วันนี้จัดให้กับนะฮะพระกิ่งเจ้าคุณศรีสนรุ่นที่นะฮะเอาฉนวนกิ่งหน้าอินเดียสังฆราชแพรมาเป็นฉนวนมวลสารแล้วสร้างแค่สามร้อยองค์เศษๆเท่านั้น
อมตะยอดนิยมวัดสุทัศน์กิ่งวัดสุทัศน์สร้างน้อยทุกรุ่น
สวยไหม
อยากชมพระ
เนื้อเดียวกับพระชัยเห็นไหม
โอ้โห จุดจริง อยากชมพระธาตุพระเลี่ยมทองของอาจารย์ครับ
สองนาที
สองนาทีเปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว
นี่ให้กับพระชื่อชั้นยอดนิยมแบบนี้ให้กับแฟนเพจของผมผมจะนำจากพระยอดนิยมเท่านั้นมาให้ครับ
มาแล้วครับเปิดแรก แปดพัน บาทเวลาเดินแล้ว
นี่
มาที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่น บาทแล้ว
ผมบอกเลยนะครับว่า กริ่งเนี่ยเป็นเอกลักษณ์กิ่งพิมพ์เดียวสุดท้ายนะที่ถือ ขันน้ำมนต์และก็ถือบัว
ราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่น บาทครับ
เห็นไหมฮะดูง่ายพระปีเก้ากว่าเนี่ยแบบเนี้ยดูง่ายเข้าใจง่าย
พิกิตไม่ทันนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่น
โอ้โห
บาทครับ
ถือว่าเป็นองค์ที่สวยมากนะองค์นี้
เนื้อนี้นิยมสุดราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับมาที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับ เล่นกันครึ่งแสนนะพิมพ์นี้
เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ากิ่งวัดสุทัศน์สองหมื่นกว่าบาทถูกกว่ากิ่ง ย้อนยุควัดบวรปีสามศูนย์ก็ให้รู้ไป แล้วสร้างแค่สามร้อยองค์เศษๆผมเชื่อว่าคนที่เก็บพระกิ่งในประเทศไทยยังไม่มีกิ่งนะ
รา
ชุดนี้เพราะกิ่งรุ่นนี้สร้างแค่สามร้อยองค์ถูกจำกัดโดยเลิกละเลิกยามที่หล่อและฉนวนมวลสารของสังฆราชแพร
มาที่ สองหมื่นสามพัน บาทที่พี่เชิฟเชิฟครับพี่เชฟเชฟนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทแล้วแท้ครับผมผมไว้ดูเนื้อ
หาหายากกว่ากิ่งหลายๆรุ่นของสังของเจ้าคุณศรีสน
อ่านึกถึงพี่ทวีพี่นิธิพัฒน์ อีกสองคันเลยครับสุดในสาย อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายพี่เชฟเชฟนะครับ แท้ครับอ่า
ไอ้แท้แท้อยู่แล้ว
ใช่
กิ่งรุ่นนี้ทำไมคนไม่ค่อยเคยเห็นกันเพราะสร้างน้อยครับ
แท้เดิมๆดูแล้วสบายตาจัง อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ
โอ้โห แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ เจ้าคุณศรีสนสองหมื่นกว่าบาท ไม่รู้จะพูดอะไร พระมีองค์เดียวเจ้าของมีได้คนเดียว ตั้งสติฉลาดเก็บของไม่ทันเจ้าคุณศรีสนยังแพงกว่านี้
มาสองหมื่นสามพันห้าร้อยที่พี่นิติพัฒน์ครับสร้างหลักร้อยราคาถูกเกิน ปิดแล้วนะครับ
อุดใหญ่เห็นไหม
ปิดที่พี่นิธิพัฒน์นะครับ
อุดใหญ่เห็นไหม
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
สร้างปีเก้าสี่
นะสะสมครับของแบบนี้ ยินดีด้วยครับพี่นิธิพัฒน์
อ่าใครมีกิ่งต้องยืมกันนะในยุคนั้นใช้ทำน้ำมนต์รักษาโรค
พี่เชฟเชฟบอกว่าโดนป้า
โดนปาด อ้าวนะตอนนี้ปิดตาวัดลวก โอ้โห ที่สุดของแจ้
พี่กิตบอกสังกระจายปากซ่า
สังกระจายพอดิบไม่เหลือแล้วนะ
ไม่เหลือแล้วพี่หายาก
อ่าผมได้มาหนึ่งองค์ ก็ไปแล้ว นะฮะปิดตาเบญจภาคีของสมุทรปราการปู่บัววัดรวก แล้วก็แน่นอนครับ อันดับต้นๆของประเทศเช่นกัน ปู่บัววัดรวก นี่
เบญจภาคีปิดตาเนื้อตะกัวแท้ครับวัดลวก
องค์นี้สวยมาก นี่องค์นี้สวยมากพร้อมตลับทองหนึ่งใบ เอาตัวเปล่าไม่ต้องเอาตลับไหม
มามามาครับ หยิบปุ๊บ
ไม่ค่อยได้เห็นตัวจริง
อืม
ไม่ค่อยได้เห็นตัวจริงหรอกครับ เพราะนี่เป็นพระปิดตาในตำนานที่สาบสูญจากวงการผมใช้คำนี้ได้ไหม ได้ยินชื่อปู่บัววัดลวกปู่บัววัดลวกไม่ได้เห็นของท่านหรอกครับ หยิบมาปุ๊บเห็นด้านหลังปั๊บ เหมือนพ่อแก้วปากทะเลไหม
อืม เอาตลับด้วยครับพี่วินิตบอก
เดี๋ยวตลับให้มาเอาทีหลัง
เป็นแสนนานแล้วครับสมัยก่อนมีลงทุกเล่ม
ไม่มีราคากลางหรอกครับเพราะพระสาบสูญจากวงการไปแล้วเวลาคุณหยิบมาส่องปุ๊บคุณนึกถึงอะไรพ่อเนียมวัดน้อย
อืม
หยิบมาส่องปุ๊บนึกถึงพ่อแก้วเก่ากว่าผู้สุขครับ
อ่าต้องคู่กับตลับครับสมศักดิ์ศรี อายุเป็นร้อยปี
ร้อยกว่าปี
อืม มามามา
แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สวย นอกจากคุณได้ของหายากคุณยังได้ที่สวยเลย ชนิดที่เรียกว่าโอ้โหจะหาแท้เนี่ยนะศึกศึกเนี่ยยังยากแล้วที่จะได้พบเห็นอันนี้ได้สวยเลย นะฮะเบญจภาคีของสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการนี่มีพอปานของด่านก็แพง เป็นงานพ่อเที่ยงบางหัวเสือก็แพง ปู่บัววัดลวก ไม่มีเหรียญทันตัว มีแต่ปิดตา
เนื้อเหมือนปิดตาปูยิ้ม หลักแสนนานแล้วปิดตามหาอุดอันดับหนึ่งสมุทรปราการ
นี่ ต้องบอกว่า ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่มีโอกาสได้เห็นตัวจริง ผมเชื่อว่าคนที่เล่นพระระดับสิบปีหลังเนี่ยยังไม่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงว่าปิดตาปู่โลกเป็นยังไงเคยเห็นแต่ในหนังสือ เคยเห็นแต่ในรูปภาพ ตัวจริงหยิบมาปุ๊บตะกั่วก็ต้องเหมือนพ่อเนียมวัดน้อยเก่ายุคนั้นนะ
อืม
เก่ายุคนะสังกระจายพ่อแก้วเครือวันพ่อแก้วปากทะเลนั่นแหละ อยากได้กดโอเคมาแล้วองค์นี้สวย ย้ำโหสวยมาก นี่ ส่งประกวดเบอร์แชมป์
คนพื้นที่ต้องมีเพจดังๆขายสองสามแสน
รู้สึกว่าปิดตาปูวัดลวกลงมาจะฮือฮามากนี่นะสองนาทีค่ำคืนนี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาสามหมื่นแล้วเปิดแรกเวลาเดินครับ มาที่สามหมื่นสามพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทแล้ว
เวลาเดินแล้วนะครับราคาที่คุณใส่อยู่เนี่ย พระใหม่ๆยังแพงกว่านี้พระแบบนี้เป็นพระที่คุณไม่ต้องง้อขายมีแต่คนเดินตามง้อซื้อ
พี่
คุณค่าต่างกันไหมแขวนในคอเรามีคนตามขอซื้อกับพระบางอย่างนะ present เพื่อขายแทบตายก็ยังไม่มีใครซื้อ
พี่ทศพลนะครับคนสมุทรปราการ ราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
นี่ เอาว่าสมุทรปราการนี่พระยุคใหม่ๆแพงกันมาเยอะแล้วแต่พระระดับตำนานเนี่ยไม่มีให้เห็นแล้ว ดังนั้นพระแบบนี้ถ้ามีออกมาเนี่ยก็มักจะไม่สวยแต่องค์นี้ขอโทษสวยมาก เป็นพระที่ ไม่มีไม่ไม่ไม่มีราคากลางอะนะครับเพราะไม่มีคนขายแต่ถ้าจะเอามาแลกกันน่ะพระใหม่สิบองค์เบอร์เขายังไม่ยอมแลกด้วยกับปิดตาปู่บัววัดลวกองค์นี้ ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือไว้ด้วยกับปิดตาปู่บัววัดลวกองค์นี้ เห็นไหมพอเราเอาเนื้อตะกั่วขึ้นมาส่องโอ้โหเนี่ย นี่ พอแก้วชัดๆเอาตะกั่วขึ้นมาส่องโอนี่พอเนียมชัดๆตะกั่วมาส่องโอนี่ปู่ยิ้มชัดๆครับ
มาสี่หมื่นสามพันห้าร้อยครับ มีบอลบอกว่าผมคนพิจิตรแต่บอกเลยครับในมือแสนกว่าหลวงปู่บัวได้จีจีวรลายดอกพิกุลด้วยครับไม่ธรรมดา
พระราชทานจีวรลายดอกพระที่ท่านสร้างวัตถุมงคลในยุคร้อยกว่าปีได้อะ ไม่มีองค์ไหนเลยที่ ราคาจะนะถูกแพงทั้งหมดครับ
ราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับ
โอ้ ตายตาย ราคายังกับพระใหม่ๆจริงๆแม่ง
อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
ของที่ทันตัวท่านเนี่ยนับองค์ได้หมดจากวงการไปแล้วจึงต้องมาหาใช้ยุคลูกศิษย์ของท่านแทนกันแบงค์เอ้ย
มาสิ
จะเป็นลมครับ
ห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โหสี่หมื่นกว่าบาทซื้อปิดตาปู่บัววัดรวกปิดตาเบญจภาคีของสุปการไม่ได้ครับ ไม่รับพระองค์ตังให้ห้าพัน
มาสี่หมื่นห้าพันมาสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยที่พี่ทศพลครับ
โห เป็น เป็นฝันร้ายของผมเลยคืนนี้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ทศพลนะครับสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาทยินดีด้วยครับพี่ทศพล ต้องมีตลับเสริมบารมีโอ้โห ปิดตรงเวลามากพี่วิบูลย์
โอ้ต้องบอกว่า มาตรฐานของรายการเราคือปิดตรงเวลา ตลับ พี่ทศพลเอาตลับไหม
พี่ทศพลหวานกรอบอีกแล้วครับจัดไปคุ้มเลยตลับด้วย
อ๋อ
ขอปิดตาแบบนี้อีกองค์ อ่าเมตตาเท่าไหร่ครับจาน
หา
เขาบอกว่าเมตตาเท่าไหร่ครับ
ตลับเอาสองหมื่นห้าแล้วกันนะ
เอาสองหมื่นห้า
เอาให้รักผมให้สุดไปเลย
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่อง ราคาแล้วคิดถึง connection เอาไว้คบกันดีกว่าเพราะไหนๆก็เสียของรักก็ให้
อืม
รักกันสุดๆไปเลย
เอาสองหมื่นห้าครับพี่ทศพล โอเคโอเคโอเค
ไหนๆจะเสียของรักแล้วก็ให้รักกันสุดๆไปเลย
พี่ทศพลรับนะครับสองหมื่นห้าพันบาท ตลับฟรีครับราคานี้ ตลับต้องเกินสามหมื่นนะครับ
ไหนๆจะรักแล้วก็ให้รักกันสุดๆไปเลยนะ
ป่ามาครับคุณโอ๊ต
อืมไม่ป๋าเขาไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ